กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมเนาะ กำลังติดต่อพระอาจารย์เตี้ยได้ครับท่านผู้ชมเนาะก็หายไป สองงวดครับเนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดนี่เสือใหญ่มาหาครับท่านผู้ชมเนาะ เสือใหญ่กุมารดำครับ เป็นลูกชายของพระอาจารย์เตี้ยนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเป็นกุมารดำครับ มาบอกเลขได้ครับท่านผู้ชมมาบอกเลขสามตัวพระอาจารย์เตี้ยครับว่า ได้เลขมาแล้วครับไปเอาเลขมามาฝากเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซอยเหลือชาวบ้านปลดหนี้กันครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกันครับว่าเสือใหญ่กุมารดำนี่มาให้โชคใหญ่ตัวใดครับงวดนี้ครับไปรับชมกันครับ การครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
อ้าวเจริญพร
สาธุสาธุครับพระอาจารย์เตี้ยโอ้ย
อืม
หายเงียบไปเลยเนาะครับงวดว่างหันน่ะนะครับติดต่อยากแข้งพระอาจารย์
อืม
อันเป็นยังไงเนาะครับพระอาจารย์อันความเคลื่อนไหวของอันเสือใหญ่กุมารดำเฮาครับ พระอาจารย์
บ่นี่ได้ละบ่ อันนี้เพราะว่ามัน เขาเจ้ามาบอกว่า
มา
ตัวนี้เขาเจ้ามาบอกว่าศูนย์แปดสี่
อัน ศูนย์แปดสี่บ่ครับพระอาจารย์เตี้ย
เออเขาเจ้ามาบอก
ไผเนาะเป็นเข้าเจ้าบาดนี้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
เออก็ เสือใหญ่น่ะล่ะ บัก ดำล่ะ
บักเสือใหญ่กุมารดำนี่บ่ครับ
เออ
โอ้เอ้อเอ้อ
เขาเจ้ามาบอก
ครับ
เขาเจ้าว่างวดนี่ มันนั่นนี่เราเลย มามาหา
ครับ
เพราะว่าหลวงตาเขา ปริวาสอยู่
โอ้หลวงตาเขาปริวาสก็ย้อนโทรไปบ่รับสายเนาะ
อืม
ว่า
เพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้ามานี่เขาเจ้ามาบอกว่า
งวดที่
ศูนย์แปดสี่
ครับศูนย์แปดสี่ครับ
เออเขาเจ้าว่าให้เอาดีๆเด้อเขาเจ้าว่า
เอาดีๆแนวไหนล่ะปู่อัน
อืม
เว้า
จักแล้วเขาเจ้าว่าให้เอาดีๆเด้อเขาเจ้าว่า
ตัดเลนไปซั่นบ่ปู่
บ่ได้บ่ฮู้เขาเจ้าคือกันเขาเจ้าให้มาจังซี่
โอ้ครับอันนี้เสือ
มันก็บ่ทันมันก็ยังบ่ทันอันชัดนะมันว่ามันสิมาบอกมันสิมาย้ำอีกอยู่
เสือใหญ่กุมารดำนั่นบ่ครับ
เออมันว่ามันสิมาย้ำอีกอยู่
โอ้ครับโอ้ยอันคันถาบ่าวแอมโทรหาก็รับสายบ่าวแอมได้เด้อหลวงปู่
เอาเออบ่เป็นหยังเพราะว่ามัน อันนี้เวลาการเข้าเขาปริวาสมันบ่ได้มีเวลารับสายสิล่ะ
โอ้ครับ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 โอ้ขอโทษขออภัยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์แปดสี่แล้วก็เอาเลขล่างสองตัวไปฝาก
อ่า
เอฟ ซี ปลดหนี้นะครับปู่
โอ้เอาตัวไหนเนาะนี่เนาะเอา เอาเจ้าพี่น้องศูนย์สี่
เลขศูนย์สี่บ่ครับโอ้ศูนย์สี่มันก็เป็นตัวเดียวกันในปูกับแปดสี่นี่ศูนย์แปดสี่นี่
เออ นั่นแล้วเขาจะสี่เลยแล้ว
<laughs> ก็ตัดเลนไปเลยเนาะปูเนาะ
เออ
โอ้ครับครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวอัน
เออ
คันถามีความเคลื่อนไหวของเสือใหญ่กุมารดำอีกเป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิโทรหาเนาะปูเนาะครับ
เออเออเอาเอาเอา
เดี๋ยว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 ปูอันเว้าให้หายคิดฮอดปูแหน่จักหน่อย เอฟ ซี คิดฮอดหลาย
อืมเออ
อัน
ว่า
ปูอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้อยู่ไสครับตอนนี้
ว่าจังไง โอ้ปูเขาปริวาสอยู่บน
ฮะ
อยู่บน
อยู่อุบล
อืม
โอ้ครับจังหวัดอุบลราชธานีเด้อเนาะครับเนาะอยู่แถวไหนล่ะครับของอุบลบอกได้บ่ครับ
อืม อยู่โขงเจียม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
อืม
ครับผมครับผมนี่ล่ะถามปู่ซ้ำนี่ล่ะเนาะครับเนาะให้
เออแต่ค่อยๆอันนี้นี่ละ
พอหายคิดถึง อวยอวยพรอันปีใหม่ให้ เอฟ ซี นะครับปู่เตี้ยครับ
เอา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 ขอให้ร่ำให้รวยเด้อขอให้อันนี้งวดนี้ขอให้ปังๆกัน
สา สาธุ ครับปังๆครับปู่
ขอให้วิตหนี้วิตสิน
ครับผม
กันทุกคนคนนั่นละ
ครับ
ปีใหม่นี่ปีใหม่ออกมาแล้วเขาก็เอาแต่เนี่ยใหม่ๆเขา
สาธุ ครับ
เออ
อันนี้เป็นของเสือใหญ่เนาะปู่มาให้เนาะ
เออของเพิ่นนั่นละของไอ้เจ้าดำนั่นละ
กุมารดำเนาะครับ
เออ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เฝ้าผู้หัวโล้นที่ซั่นเนาะ
อืมเพราะว่าหลวงปู่บ้านแล้วก็โทรมาหลวงปู่บ้าน
อืม หลวงปู่บันบ่ครับ
หลวงปู่บ้านที่ว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะอยู่คนละผู้เพิ่นก็โทรมาเล่นน้ำเพิ่นว่าแนมได้อาจารย์สิกลับวัดแต่เสือบ่ให้ผมเข้าปริวาสก่อนว่า
โอ้ โอ้เขาปริวาสครับ
อืมผมกำลังล่าเข้าปริวาสอยู่กำลังกันอันนี้อยู่ว่าถึงเวลาผมก็กลับดอกว่าหลวงปู่กับมึงขึ้นไปเบิ่งให้ผมนั่นแน่ว่ะ
อยู่ ครับ
ครับครับเพิ่นว่าครับครับเพิ่นว่า
โอ้ครับอันปู่นั่งอยู่สมาธิอยู่โขงเจียมนี่อันโอ้ต่อเขตประเทศลาวด้วยตัวนี่บ่แม่นบ่ครับปู่โขงเจียม
ต้องเขียนต้องเขียน
ต่อเขตลาวเด้เนาะครับเนาะ
ต้องเขียนเล่า
ครับครับครับเห็นอิหยังแหน่บ่ปู่นั่งปริวาสเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
โอ้ยเห็นอีหยังก็เห็นแต่หมู่พวกนี่แหละเต็มนี่
หมู่พวกบ่ครับ
เห็นอีหยังเออเห็นแต่หมู่พวกนี่แหล้วเห็นแต่หมู่ปลาแล้วกันนี่นะเต็มนี่
ครูบา ครูบาเพิ่นมีชีวิตอยู่หรือครูบาตายฮะ
หรือกับครูบานี่ละ ก็บวชครูบานี่ละบวชโยมบวชแต่นี่นี่ละ
โอ้มานำกันบ่ครับ
เออเป็น ไปเขาปริวาสกันนี่ละเต็มนี่นี่ชีวิตละ
อืมโอ้ครับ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  คันซั่นเดี๋ยวอัน ให้ได้ตัวเลขโค้งสุดท้ายอีกเนาะปู่เนาะบัดหาเสือใหญ่
เออเออ
มีความเคลื่อนไหวจังได
นั่นละ ว่าเครื่องสุดท้ายนั่นละจะค่อยอันนี้ว่ากันใหม่
ครับครับพระอาจารย์
จะค่อยพูดมาใหม่
ครับผมอุยสาธุสาธุเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิบ่รบกวนเด้อครับเด้อพระอาจารย์เตี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ครับครับผมครับผม
อ่าเจริญพ ร
สาธุสาธุกราบลาครับพระอาจารย์ครับ
อ่า อ่า
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะ พระอาจารย์เตี้ยครับย้ายมาจังหวัดอุบลราชธานีแหละครับท่านผู้ชมเนาะ อยู่อำเภอโขงเจียมครับอยู่อำเภอโขงเจียมแต่บ่าวแอมเราทงนี่ก็บ่ได้ถามข้อมูลว่าอยู่แถวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ว่าแต่อยู่อำเภอโขงเจียมครับก็บ่อยากรบกวนพระอาจารย์เตี้ยครับ ย่าน ให้เพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะให้มีสมาธิครับท่านผู้ชมเนาะ ได้มาแล้วครับเลขสามตัวเด็ดๆครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชมเนาะ เสือใหญ่กุมารดำครับมาให้โชคใหญ่ครับปลดหนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปลดหนี้ขอให้ปลดหนี้ครับ พระอาจารย์เตี้ยปลดหนี้ไปนำกันครับท่านผู้ชม ขนาดสส อยู่ จังหวัดสกลนคร อำเภอนิคมน้ำอูนเพิ่นก็ปลดหนี้ครับปลดหนี้สิบหกล้านว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ มีโชคใหญ่กับพระอาจารย์เตี้ยครับ งวดนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับก็ซื้อกลับหน้ากลับหลังกันครับเดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่สิจดตัวเลขสามตัวเด็ดๆของพระอาจารย์เตี้ยเสือใหญ่กุมารดำไว้ให้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้เลขสามตัวครับเสือใหญ่กุมารดำครับท่านผู้ชมเนาะ หนีออกมาจากภูหัวโหลนจังหวัดสกลนครครับท่านผู้ชม มาบอกเลขหลวงปู่ครับ ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสี่ครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพระอาจารย์เตี้ยเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่แหละครับผมท่านผู้ชมศูนย์แปดสี่กระตัดเลนแปดศูนย์นำนะครับจักหน่อยแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสี่สี่แปดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอิหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ